คุณผู้ชมครับอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับเพิ่นก็ได้ทำพิธีปลุกเสกป้ายทะเบียนเลขรถสวยนะครับหมวดกอไก่จอจานนะครับเสริมอำนาจวาสนาบารมีและความเจริญรุ่งเรืองนะครับอยู่ที่วัดหาอำนาจนะครับนั่นก็คือวัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวจังหวัดอำนาจเจริญฮะ นางคณางนงหนูสันเทียนะครับขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญนำคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนำป้ายประมูลทะเบียนรถนะฮะเลขสวยหมวดอักษรกอไก่จอจานนะครับเสริมการงานเจริญก้าวหน้านะครับพร้อมทั้งการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองจำนวน300กับอีก1หมายเลขนะครับเพื่อเข้าพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกป้ายทะเบียนนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลและขับขี่ปลอดภัยเสริมอำนาจวาสนาบารมีและความเจริญรุ่งเรืองนะครับอยู่ที่ณอุโบสถนะครับวัดอำนาจบ้านอำนาจตำบลอำนาจอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับที่มีพระเจ้าใหญ่ลือชัยนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดอำนาจเจริญเป็นพระประธานในอุโบสถนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นวัดหาอำนาจนะครับหม่องเดียวในประเทศไทยนำนะครับซึ่งภายในงานนี่ก็มีพระครูสิริศิลวัฒน์ครับรองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญเจ้าอาวาสวัดอำนาจนะครับเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์นะฮะก็ได้จุดธูปเทียนชัยนะครับและก็นั่งปรกอธิษฐานจิตร่วมกับพระครูสิริธรรมโสพลนะครับเจ้าคณะตำบลอำนาจเจริญพระครูโกวิทศาสนคุณนะครับเจ้าคณะตำบลดงบังและก็พระครูอินทรสารกิจนะครับ เจ้าคณะตำบลโคกลางพร้อมด้วยพระสงฆ์นะครับร่วมสวดมนต์ภาวนาปลุกเสกอธิษฐานจิตในเธอนี้นำทั้งนี้นะครับผู้ชมครับขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญก็ได้เปิดประมูลเลขทะเบียนเลขรถสวยนะครับหมวดกอไก่จอจานจำนวน300กับอีก1หมายเลขนะครับผ่านทางเว็บไซต์ www.ทะเบียนรถ.com นะครับสามารถลงทะเบียนและก็ประมูลได้ตั้งแต่มื้อนี้นะครับจนฮอดวันที่16มีนาคม2566ที่สิฮอดนี้นะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่สายด่วน1584หรือผู้ใดมีหยังสงสัยนะครับสามารถสอบถามได้ที่ฝ่ายทะเบียนรถนะครับกดไปครับคุณผู้ชมครับที่เบอร์045 524 034ต่อ12ในเวลาราชการครับ